Hey lovelies, it's Didi here again and you're welcome to my channel. How are you all doing? I hope you're doing amazing. So today's video came as a suggestion to me, and I'm also curious to check this out because this is another hero story from Thailand. I mean, the title says, so it's written in Thai language and using Google Translator, the title says, Mission to send Laotian children for heart surgery in Bangkok, traveling more than five hundred kilometers. Thai P B S News. Wow, what? Traveling more than five hundred kilometers. <laughs> Okay, I mean, let's get to it.
รถพยาบาลนำเด็กชายวัยเจ็ดเดือนชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนเดินทางจาก จังหวัดหนองคาย
Heart surgery is no joke, so
ค่ะโดยมีจุด หมายปลายทางส่งให้ถึงมือ หมอที่โรง
they really need to go fast.
พยาบาลจุฬาลงกรณ์ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรค่ะโดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีการนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะมี ช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับ
Oh, that's the vehicle, right?
ผ่านด้านหน้าสถานี
Oh, that's the man on bike.
Thai PBS ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทางแล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจ จราจร
I love how they're actually giving way for ambulance.
บอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่ บ่อยนะครับ
I mean, understanding that this is an emergency.
ปกติแล้ว เนี่ย จะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้ผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทาง
Wow. Did you see all the ranks on his shirt, like on his uniform?
Oh, he must be a true hero indeed. I mean, heart surgery is a life or death situation, so he really did well.
เพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับครับแต่อย่างเนี้ยเพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่าว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะมีคำตอบค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่วแล้วก็อายุยังน้อยความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียวซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็กสำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้วถ้าดำเนินการเสร็จแพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อจนผู้ป่วยอาการปกติจากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะสำหรับเด็กชายวัย
อืม
Mm.
เจ็ดเดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับ เริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วย ร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว เก้าสิบสอง คนครับ นี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้ หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก สามสิบเจ็ด คนนะครับ มาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเปลี่ยน เส้นเลือดนะฮะแล้วก็
Did you see that young child?
ขึ้นขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็นหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุเจ็ดเดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่สองนะคะผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุสิบเดือนเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วส่วนคนที่สามที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุหนึ่งปีมีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะโดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
Hmm.
Wow. Heart surgery for a young child like this. Hmm. I hope all is well. Like, I mean, for a baby or a young baby or a child like that to be going through this kind of heart life-threatening issues, because this is a situation of life and death. I mean, we have Thai P B S News to thank for this lovely story, this heroic story. I really pray and hope that the surgery will be successful. Let me know your thoughts in the comment section. Give this video a thumbs up, subscribe to my channel, and I'll see you all in my next video. Bye.